ร้ายแรงที่สุดในชีวิตครับรู้สึกตัวอีกทีคือเหมือนมันหายไปแวบนึงอะ เหมือนเราสลบไปแวบนึงแล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็มีคนที่แบบเข้ามาพยุงเราอะไรเงี้ย มันปึ้ง
ภาพตัดไปเลยเหรอ
ใช่ครับรู้ตัวอีกทีคือคนพยุงแล้วเขาไม่ได้ติดต่อ กลับมา หรือแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกัน การ แสดงความมีน้ำใจ แค่ หลักเริ่มต้นของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่ผมไม่ได้รับสิ่งนั้นเลยผมก็อยากเอาให้สุดเหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตไหมตั้ม
ร้ายแรงที่สุดในชีวิตครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ มันมันอุบัติเหตุจริงๆอ่ะมันจ๊ะเอ๋จริงๆอ่ะแบบเราตั้งตัวไม่ทันแล้วก็ รู้สึกตัวอีกทีคือเหมือนมันหายไปแวบนึงอ่ะ เหมือนเราสลบไปแวบนึงแล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็มีคนที่แบบเข้ามาพยุงเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนรู้สึกตัวเป็นห่วงอะไรบ้าง
มันชาครับ ตอนแรกเนี่ยคือมันปะกันเลยเนาะเขาตัดมาแล้วเราชนปึ้งเข้าไปเลย ผมขึ้นมาเนี่ย ผมชาผมไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้ว่าตัวเองเลือดออก จนพี่ที่เขามาพยุงผมบอกว่าน้องเดี๋ยวไปนั่งข้างทางก่อนพอเลือดน้องออกเยอะมาก ผมก็เลือดยังไงตรงไหนพอเราก้มดูอะเลือดมันแบบ โจ้ออกมาแล้วเราก็เลยเช็คฟันเราก่อน เราก็เอาลิ้นดุนๆมันไม่รู้สึกนะแต่รู้มันเป็นตอข้างหน้าเนี่ย ผมก็เอาแล้วผมก็ถามพี่เขาเลยบอกพี่ ใช่หน้าหน้าผมเป็นอะไรบ้าง เขาบอกอ๋อน้องมองไม่ออกเลยเพราะเลือดมันชุ่มมากๆจนหมวยมาที่เกิดเหตุแฟนผมมาที่เกิดเหตุ ผมก็ถามว่าหน้าเป็นอะไรบ้างเขาก็พยายามแบบรักษาปลอบใจเราแค่ถลอก แต่ว่ามีคุณป้าข้างๆที่มาช่วยบอกฉีกเลยลูกฉีกฉีกเลยฉีกผมว่าฉีกเลยเหรอ
ตอนนั้นเป็นยังไงพี่ตั้มใจตอนนั้นอะ
ฉีก ใจตอนนั้นแบบฉีกขั้นไหนก็เซลฟี่ผมเซลฟี่ตัวเองแต่ก็มองไม่ออกเพราะว่าเลือดมันกลบปากอ่ะ เรามองไม่ออกแต่คุณป้ามองออกว่าฉีก ใจไม่ดีแล้วตอนนั้นแล้วก็ผมไม่สามารถนอนได้ เออตอนที่โดนอ่ะ พี่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเขาก็ให้เรานอนนอนไม่ได้เพราะปวดหัวมาก ก็เลยคิดว่าเราจะสูญเสียความทรงจำไหมวะจังหวะนั้นแหละชื่อพ่อชื่อแม่บ้านเลขที่อะไรเราเกิดวันไหนอะไรคือไล่เรียงลำดับอยู่ตลอดเวลาเพราะกลัวว่าสมองจะไม่เหมือนเดิม
แต่ทุกอย่างตอนนั้นเราจำได้เรามีสติใช่ไหม
ตอนนั้น ตอนนั้นเนี่ยพอเข้ามาข้างทางปุ๊บเนี่ย ผมเลือกที่จะ โทรหาหมวยก่อน แต่นั่งคิดอยู่ว่ารถชนตรงไหน คือจำไม่ได้ครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแม้กระทั่งมีป้าอยู่ข้างหน้านะ ก็ก็นึกไม่ออกว่าตรงไหนก็เลยให้พี่ที่เขาช่วยผมอะคุยกับแฟนว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วก็แชร์ location ไปแล้วเราก็เซลฟี่ไปส่งส่งให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
นาทีที่ชนอ่ะเราคิดไหมว่าเราเราจะรอดหรือเราจะไม่รอดนาทีที่ปั๊บ
มันไม่มีเวลาคิดเลยครับพี่ มันปึ้ง
ภาพตัดไปเลยเหรอ
ใช่ครับรู้ตัวอีกทีคือคนพยุงแล้ว ใช่ก็คือเพราะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยพอเขาตัดมาปุ๊บเนี่ยเราเห็นแล้ว แต่ สติสุดท้ายคือจะกำเบรกแต่กำไม่ทัน คือมันปึ้งเลยแล้วก็รู้ตัวอีกทีคือคนพยุงแล้ว
เนี่ยหลักฐานที่มีคือใครผิดใครชนนะคะตั้ม
หลักฐานที่มีอันนี้ผมเล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังแล้วกัน พี่ลองนึกภาพรถเป็นเลนสวนอ่าเราขับรถกันเป็นเลนสวน แล้วผมขับตามรถกระบะมา ใช่ไหมครับแล้วรถก็รถกระบะเขาเลี้ยวเข้าซอยผมก็จะต้องขับตรงไปเพราะยังไม่ถึงจุดหมายของผม ซึ่งเราไปที่ความเร็วคงที่ไม่ได้แซงหรืออะไรแล้วขับตรงไปรถกระบะเลี้ยวเราก็ตรงไปปกติของเราเขาออกจากซอยที่รถกระบะเข้าอะครับมาก็ตัดกันพอดี
เป็นสี่แยกไฟแดงอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ครับเป็นซอยครับ
ซอย
เป็นซอยครับใช่ครับ
ก็คือนะนะกล้องที่จับได้เป็นภาพแบบ
เป็นภาพแบบนี้เลยครับเป็นภาพแบบนี้เลย
เราได้คุยกับคู่กรณีไหมพี่ตั้ม
ยังไม่ได้คุยเลยครับ คู่กรณียังไม่ได้คุยแล้วก็เออเห็นมีบอกว่าญาติเขา จะนัดเนี่ยครับนัดเจอวันที่สิบเอ็ดคือวันพรุ่งนี้เพราะว่า จะไปเอามอเตอร์ไซค์ ที่สถานีตำรวจเขาก็เลยจะให้คุยกันพรุ่งนี้ซึ่งเนี่ยครั้งแรกที่ผมจะได้เจอญาติของคู่กรณีในวันพรุ่งนี้เพราะอ๋อผมแจ้งทางตำรวจไปว่าทำไมญาติทางนู้นไม่ติดต่อกลับมาเลยทางตำรวจเขาเลยไปคุยให้จนญาติเขาติดต่อกลับมาเขาก็เลยบอกว่าทางฝั่งของเขาเนี่ยสะโพกหัก เพราะผมชนเข้าตัวเขาเลยครับสะโพกหักเอ่อกระดูกซี่โครงร้าว อืม
เราไปดูแรงเลยเหรอ
ตรงเนี้ยผมไม่รู้เลยว่าผมโดนอะไรเพราะว่ามันหายไปเลยพี่
เข้ามาชนแล้วแวบเลย
เออแวบเลยรู้ตัวอีกทีคือ พยุงขึ้นแล้วก็เลยไม่รู้ว่าตรงปากเนี่ยไปโดนอะไรหรือล้มท่าไหน ในคลิปก็ไม่เห็นว่าล้มท่าไหนเลยนะคือมันมืดนะครับมันปึ้งเลย
แล้วรถเราเป็นยังไงบ้างสภาพรถเราตอนนี้
สภาพรถ
สภาพรถล้อหน้าบิดหม้อน้ำอะไรข้างหน้าแตก แล้ววันนั้นตลกมาก คือ
มีตลก
มีตลกวันนั้นเป็นวันที่ผมขนของพะรุงพะรังมากเขาถ่าย sound check พี่ไม้ ก็เอาน้ำปลาร้าอะไรมาให้เต็มไปหมด เชื่อไหมน้ำปลาร้าไม่แตกสักขวด ปากผมแตก สุดยอด
มาถามพรุ่งนี้หน่อยที่จะต้องเจอกันนะคะเรามีธงในใจไหมว่าเราจะเจรจา แบบไหนเรียกร้องอะไรจะเรียกร้องอะไรบ้าง
เอาจริงๆนะ ผมอะไม่ได้ติดเรื่องไหนเลย ผมติดแค่เรื่องเดียวที่ว่า เขาไม่ได้ติดต่อ กลับมา หรือแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกัน เหมือนทางผมเนี่ย จะ บอก กับทางคุณตำรวจและทางทางหมอบอกว่าลองติดต่อเขาไปไหมอะไรยังไงติดต่อไม่ได้เราไม่มีเบอร์ญาติเขาเนาะเราเลยต้องฝากคุณตำรวจไป ซึ่งผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ การ แสดงความมีน้ำใจ แค่ หลักเริ่มต้นของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ย แสดงความเป็นห่วงกัน ก็ยังดีอันนี้นะเรายังไม่พูดถึงเรื่องผิด หรือไม่ผิดนะแต่ผมไม่ได้รับสิ่งนั้นเลยอันนี้ผมรู้สึกว่าโห ทำไม มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า ผมก็อยากเอาให้สุดเหมือนกัน เพราะว่า ผมก็เสียอะไรไปหลายอย่าง ทั้งโอกาสทั้งงาน ทั้งเงินที่ผมจะต้องคืนลูกค้าไป แค่ความเป็นเพื่อน มนุษย์ร่วมกันน่ะเขายังไม่มีให้กับผมเลย ดังนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่าอะไรที่ผมจะ เรียกร้องได้ผมก็เต็มที่
เข็ดกับการขับรถไปเลยไหมคะตอนเนี้ย
อ่า
เพราะแม่นุ้ยบอกว่า มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์อยาก
คือคนรอบตัวเนี่ย คนรอบตัวเนี่ยไม่ให้ขับมอเตอร์ไซค์แล้ว เอ่อผมว่าในยามวิกาลในยามจำเป็นที่ผมอาจจะต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ขับเองไม่ขับแล้วแน่ๆแต่ถ้านั่งวินมอเตอร์ไซค์แบบบางทีอีเวนต์รีบนู่นนี่นั่นผมว่าบางครั้งอาจจะต้องมีแต่ ต้องระมัดระวังวันนั้นขนาดผมใส่หมวกกันน็อกเนาะ ขนาดผมใส่หมวกกันน็อกปากผมมันเป็นอย่างนี้เลยดังนั้นเราก็ลองดูนะครับว่าถ้าเรานั่งเนี่ยหมวกกันน็อกแบบไหน ที่มันจะคุมหน้าเรา หรือมันจะปลอดภัยสำหรับเราที่สุดแน่นอนบางทีนั่งวินมอเตอร์ไซค์เขาอาจจะไม่มีให้อันนี้ฝากพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์นะมีหมวกกันน็อกให้ลูกค้าเลย บางทีเขาไม่ได้เตรียมบางทีเราไม่มีอย่างเงี้ย แล้วอุบัติเหตุอ่ะ มันรางวัลที่หนึ่งมันจะออกที่เราหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีเราไม่ได้ประมาทอ่ะ แล้วขับของเราเนี่ยเขาอาจจะมาชนเราได้แล้วถ้ามันเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาจริงๆอ่ะ ชั้นสองของเราคืออะไรคือหมวกกันน็อกแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดเผื่อเวลาแล้วไปรถยนต์อย่างน้อยเหล็กหุ้มเนื้อพี่อันเนี้ย เนื้อหุ้มเหล็กจริงๆถ้ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้บนท้องถนน ขอให้เป็นเหล็กที่มันดูแลเรารอบๆตัวดีกว่าเพราะฉะนั้นเป็นไปได้มอเตอร์ไซค์คือเคสสุดท้ายที่เราจะขับขี่บนถนน